ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผม เรามาพบเจอกันอีกหนึ่ง EP นะครับพี่ชอบองค์ไหนพี่ทักมาครับพี่ชอบองค์ไหนพี่โทรมาครับพี่ 0947570 556 นะครับพี่แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับพี่จะมาดูกันองค์แรกเลยนะพี่เนาะนี่ครับพี่ผมมีกล่องปู่ทิมพี่กล่องใหญ่มาก กล่องใหญ่มากครับพี่นี่ครับพี่กล่องหลวงปู่ทิมพี่นี่ครับสุดยอดครับพี่จานเต็มสูบ นี่ครับ อักขระเลขยันพี่นี่ครับ นี่ครับพี่ นี่ครับพี่กล่องใหญ่ครับพี่ข้างในมีพระเครื่องนะพี่นะนี่ครับพี่สุดยอดเลยชุดใหญ่ครับพี่ นี่ข้างในมีพระเครื่องชุดใหญ่เลย นี่ครับพี่ นี่ครับพี่ ยังมีสีพึ่งพี่ นี่ครับพี่ผมเอา 1,200 1,200ครับกล่องใหญ่ๆแบบนี้พี่ปลายทางบวก50 บาทหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่คุ้มสุดๆโคตรคุ้มเลยพี่เขาขายกันหลายหมื่นนะผมขาย 1,200ผมขาย 1,200พี่นี่ครับนี่พี่ เกือบศอกอะความยาวพี่เกือบศอกอะโอ้โหสุดยอด เอา 1,200ครับพี่ ปลายทางบวก50 บาทนะปลายทางบวก50 บาทนะพี่นะแล้วผมมีนี่ ชะงายพี่ข้อต่อจากงาช้าง นี่ไม่ใช่งานะพี่นะ นี่ครับพี่ นี่ครับพี่ นี่ครับมีอยู่2กิ่งนะพี่นะผมมีอยู่2กิ่ง ครับขายกิ่งนี่เอากิ่งละ1,000พี่ มี2กิ่งนะ เอามาไล่ก่อนกิ่งหนึ่งเหมือนกันเลยพี่ ครับพี่ของดีของศักดิ์สิทธิ์นะพี่นะ ของดีของศักดิ์สิทธิ์ครับพี่ นี่ครับพี่ ผมได้มาจากบ้านเดียวที่เขาก่อนที่ได้แกะเป็นของหลวงพ่อกลวยครับ ได้มาอันนี้ไม่ได้แกะพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่ เอา 1,000 บาทจ้ะพี่จ๋ากิ่งละ 1,000 บาท กิ่งละ 1,000 บาทครับพี่ชอบโทรมาครับพี่ชอบแอดไลน์มาครับ 0947570 556นะพี่นะชอบอันไหนแอดไลน์มาได้นะจ๊ะพี่จ๋าชอบองค์ไหนแอดไลน์มาได้โทรมาได้ครับพี่แล้วผมมีนี่ฮะ นี่ของขุดพี่ นี่ครับพี่ นี่สนิมหยกทวาพี่นะ นี่ครับพี่ นี่ครับพระนารายณ์พันหน้า นี่ครับ ยอดนี่ของขุดพี่ของขุดของโบราณเลยพี่นี่ครับสนิมหยกเก่าปึ๊กกับโคตรเก่าเลยพี่เก่าปึ๊กปึ๊กเลย นี่ครับพี่เอา 1,500พี่ เอา 1,500 บาท นี่ครับนี่ครับพี่ นี่ครับภาพขนาดบูชา นี่ครับเอา 1,500 บาท 1,500 บาทจ้ะพี่ 1,500ครับพี่ แล้วมีนี่ครับพี่ นี่งา หลักขิกงาแกะ นี่ครับ เก่าๆพี่งาจะดำหมดแล้วพี่โคตรเก่าเลยพี่ นี่ พอดิ่ง งาแกะเอา 2,000 บาทก่อนที่หนึ่ง เอา 2,000 บาทพี่งายกดุนง่ายๆพี่เนี่ย เก่าขนาดนี้พี่ เอา 2,000 บาท ชอบโทรมาจ้ะ ชอบแอดไลน์มาจ้ะ นะจ๊ะพี่จ๋า นี่ครับ นี่ งาแกะจิ้งจกงาแกะตัวใหญ่ๆพี่จิ้งจกสองหางหรือจิ้งจกเกี้ยวสาวพระนาย บ้านแจ้ง เอา 2,000 บาท เอา 2,000 บาทเด่นวันที่หนึ่งครับพร้อมใบประกาศเลยพี่ พร้อมใบประกาศเลยนะเอา 2,000 บาท 2,000 บาทจ้ะพี่ 2,000 บาทนะ แล้วมีครับปุดสุด วัดหนองหวาย สายใต้ เอา600 บาท เอา600 บาทจ้ะ600 บาทพี่ผมมีนี่ อันนี้ตะกรุดหลวงพ่อแย้มวัดคงทองศิษย์เอกหลวงพ่อเต๋ นี่ ตะกรุดหลวงพ่อแย้มวัดคงทองวัดสามงาม เอา600พี่เอา600เอา600 บาทจ้ะ600 บาทจ้ะพี่จ๋า600ครับ ไม่มีครับ นี่ครับพี่ลูกพระพายตายไม่เป็น กะลาตาเดียวแกะจานเต็มสูบเลยพี่นี่อัคราจาพ่อกลวยครับ พ่อกลวยครับพี่ กะลาตาเดียวแกะ หลวงพ่อกลวยครับพี่ เอา600 บาทจ้ะพี่600ครับ เอา600 บาทครับพี่ชอบองค์ไหนพี่ทักมานะพี่ชอบองค์ไหนพี่โทรมานะ นี่ครับพี่อันนี้พระกุนาคาม สายใต้พี่นครศรีธรรมราช เลี่ยมเก่าเลยพี่เลี่ยมโบราณเลยแบบเนี้ย นี่เลี่ยมเก่าเลี่ยมโบราณเลยพี่ บ่งบอกถึงอายุความเก่าได้ว่าเก่าจริงๆพี่เอา600เอา600จ้ะเอา600พี่600ครับ แล้วมีครับพี่หลวงพ่อกลวยรุ่น3เหรียญหลวงพ่อกลวยรุ่น3พี่ ฉลองพัทธสีมาเนี่ยครับ ในวัด ปี21นะพี่นะ ปี21เอา600จ้ะพี่600ครับ เอา600 บาทจ้ะพี่จ๋า แล้วมีพี่เนี่ยครับ หลวงพ่อผมวัดช่องแค <coughs> ขอโทษทีนะครับพี่ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงครับ สุดยอดเลยพี่หลวงพ่อผมวัดช่องแคครับพี่เนื้อทองระฆัง นี่เก่าๆแบบนี้แหละครับ เอา600 บาทจ้ะพี่600ครับเอา600 บาทนะพี่นะ600จ้านี่พี่นี่ครับนี่มีนี่ ไปดูหลักครับพี่รักแตกหมดแล้วพี่ นี่ครับแห้งๆแตกๆเก่าๆปู่เอี่ยววัดพานสูงพี่ นี่ฮะรักดูง่ายพี่แห้งแตก นี่ครับ เอา900 บาทจ้ะพี่ เอา900 บาทเอา900 บาทจ้ะพี่จ๋า เดี๋ยวนี้พี่ ดูมีง่ายเนี่ยเก่ารักแห้งๆปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน ไปดูดีรักแห้งแห้งแตกๆสุดยอดจ้ะพี่ เอา900จ้ะพี่จ๋าเอา900 บาทครับพี่900ครับพี่ แล้วมีนี่ปิดตาปลุกไข่พระเชิงเลน สุดยอด ก็เก่าพี่นะฮะชุดนี้เก่ามากเนี่ยพระเก็บ เอามาแบ่งปันเนาะ เอา900จ้ะพี่เอา900เอา900จ้ะพี่จ๋าเอา900 บาทจ้ะ อุ้ย สุดยอดเลยพี่กระโดดออกจากมือเลย เอา900เอา900 บาทจ้ะพี่เอา900 บาทจ้ะพี่จ๋า เนี่ยพี่อันนี้เป็นงาสิงปากนกเนี่ยพี่อาจารย์เฮงไพวันเนี่ยเอา1,300เป็นงาแกะตัวนี้ครับเอา1,300 1,300 1,300จ้ะพี่เอา1,300จ้ะพี่จ๋า นี่ครับ เขี้ยวเสือแกะพี่อาจารย์เฮงไพวันครับ นี่ครับพี่เอา600พี่ตัวนี้เอา600เอา600ตัวนี้เอา600จ้ะ เอา600 บาทจ้ะพี่จ๋า600จ้ะพี่จ๋า นี่ครับนี่ หลวงปู่ทวดหลังหนังสือตัวทอ เลี่ยมทองเก่ามา สวยงามมากนะพี่องค์นี้ครับสวยมากสวยสุดๆเลย นี่ครับจมูกไม่มีเปิดเลยพี่ นี่ครับพี่เอา900 บาทเอา900 บาท เอา900 บาทจ้ะ นี่พี่ หล่อโบราณรุ่นแรก นี่ครับพี่หลวงพ่อปานนะ นี่ครับพี่ นี่รุ่นสร้างโรงพยาบาลนะพี่เขาเล่นกันหากันนะนิยมนะพี่นะนี่ครับพี่หลวงพ่อปานครับพี่หลวงพ่อปานวัดคลองด่านครับพี่ ที่สร้างเขี้ยวเสือครับพี่ นี่ครับพี่เอา900พี่เอา900เอา900ครับพี่ นี่ ที่หลังหนังสือตัวทอจุด หลังหนังสือพิมพ์เล็ก ปี05ครับพี่ องค์นี้เอา600เอา600ครับองค์นี้เอา600ครับพี่เอา600 บาทจ้า600ครับพี่600 บาทจ้า นี่ หลวงพ่อวัดปากน้ำรุ่นแรกครับพี่ เอา600 บาทจ้า600จ้าพี่จ๋า600ครับพี่600 บาทจ้าพี่จ๋าแล้วผมมีนี่ครับพระปิลัน โคตรเก่าพี่กุสวยๆเลยพี่ สมเด็จพระปิลันครับพี่ กูเจดีย์เล็กหรือกูวัดระฆังเนี่ยครับพี่ เอา600จ้ะพี่เอา600เอา600 บาทนะพี่นะ600 บาทครับ มีหลวงปู่ทวดปี05หลังเตารีดเก่าๆแบบนี้พระไม่ได้ล้างเลยพี่ นี่ครับพี่ นะครับพี่600จ้ะพี่จ๋า
แล้วบอกว่าให้ดูรูปหน่อยว่าต้นขาย
600จ้ะ 600ครับพี่
นะ
ครับพี่ชอบองค์ไหนพี่ทักมาครับพี่โทรมานะครับพี่ครับพี่แอดไลน์มานะพี่นะนี่ครับพี่ มีพี่ตะกรุดหนังเสือหลวงปู่บุญครับพี่ นี่ครับพี่ ตะกรุดหนังเสือหลวงปู่บุญครับพี่ เอา600 บาทจ้ะ600เอา600พี่นะนี่ครับนี่พระสมเด็จ นี่ครับพี่ฐานคู่ พระสมเด็จพิมพ์ฐานคู่ พระสมเด็จพิมพ์ฐานคู่ครับพี่ เอา600เอา600 บาทจ้ะพี่จ๋า600 บาทจ้า นี่ครับพิมพ์ตุ๊กตาล้มลุกพี่วัดสามปื้ม นี่ครับพี่น่าใช้มากพิมพ์ใหญ่หายากนะพี่นะพิมพ์ใหญ่นี่นะเพิ่งได้มาใหม่เลยพี่ เอา600จ้ะเอา600 บาทจ้ะพี่จ๋า600 บาทจ้า นี่ครับวัดห้วยเขนพิมพ์ A นะครับอันนี้พิมพ์ A ไม่บังแขนนะพี่ นี่ครับพี่ ตอนตุ่นร่องน้ำเนี่ยพี่อันนี้ นี่ผมเอา900พี่องค์นี้เอา900เอา900นี่พระราคาไม่แพงนะพี่นะบอกไว้ก่อนนะราคาเนี้ยเขาเล่นหากันแพงกว่านี้อีก ผมเอาค่าแบ่งปันเอา900จ้ะพี่เอา900 บาทจ้า นี่พี่ นี่ครับ พระซุ้มกอ พิมพ์ใหญ่มีกระหนกคนสวยแชมเปี้ยนโลกเลย กูทุ่งเศรษฐีพี่ เอา600 บาทจ้า600จ้ะพี่600จ้า600 บาทนะครับพี่ชอบองค์ไหนพี่ทักมาครับ พี่ชอบองค์ไหนพี่โทรมาครับพี่ชอบองค์ไหนพี่แอดไลน์มาครับ อย่าลืมนะครับ 0947570 556เนี่ยพี่นะนี่ครับพี่ มีพระสมเด็จปกโพพระกวย นี่โพคมๆเลยพี่ สวยงามมากนะพี่นะเนี่ยครับพี่ นี่ครับพี่ นี่ครับเอา600 บาทพี่600ครับ600เอา600 บาทจ้ะปลายทางบวก50 บาทสวยงามมากจ้ะพี่ สวยสุดๆเลยสวยมากสวยมากครับพี่ นี่ครับนี่อันนี้พักกุพี่ นี่หลวงทองเก่าๆนี่ครับพี่ สุดยอด พักกุพี่ เอา600พี่600เอา600เอา600นี่พี่นะ600ครับ600 บาทนะพี่นะ600 บาทจ้าแล้วมีมีดหลวงพ่อเดิมครับ มีดปากกา จับแหนบเงินทั้งนั้นเลยพี่ หัวเป็นกระดูกกำช้างเหลือด้ามเดียวนะพี่นะนี่ครับพี่เอา900อะพี่ เอา900 บาท เอา900 บาทครับพี่ชอบองค์ไหนนะพี่โทรมานะครับพี่ 094 7570 556นะพี่นะพี่ชอบองค์ไหนพี่โทรมาได้เลยนะครับผมรอพี่อยู่นะโทรมาได้ตลอดเลยนะ EP นี้กราบสวัสดีครับพี่